ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณแพรวครับ คุณแพรวเล่าว่า ตอนที่คุณแพรวเรียนจบใหม่ๆและกำลังหางานทำเนี่ย เธอกับแฟนตกลงกันว่าจะหางานทำในละแวกเดียวกัน เพราะคุณแพรวอยากอยู่กับแฟน ต่อมาแฟนคุณแพรวได้งานก่อน ทำงานเป็นช่างแถวๆนิคมอุตสาหกรรมที่อยุธยา แฟนคุณแพรวก็เลยไปทำงานที่นั่นก่อน ส่วนคุณแพรวได้งานเป็นลูกจ้างรายวันแถวบ้าน พอวันเสาร์อาทิตย์ก็เดินทางไปสมัครงานที่อยุธยา เป็นแบบนี้อยู่ สองสาม เดือนก็มีบริษัทหนึ่งเรียกตัวไปทำงาน คุณแพรวก็เลยเก็บข้าวของเตรียมย้ายไปอยู่ที่อยุธยา ตอนแรกแฟนคุณแพรวอยู่หอพักกับเพื่อนร่วมงาน แต่พอคุณแพรวได้งาน แฟนก็เลยบอกเพื่อนว่าจะย้ายออก ตอนคุณแพรวไปถึงแฟนก็มารอรับ แล้วก็เอาของไปเก็บที่ห้องเพื่อน จากนั้นสองคนก็ออกไปหาที่พักด้วยกันเลย ในวันแรกก็หากันอยู่นาน แต่ก็ไม่มีที่ที่ถูกใจ บางที่ที่ถูกใจก็ค่าเช่าแพง หรือมีเงื่อนไขเรื่องค่าประกันสูง ก็เลยกลับไปพักและวางแผนกันที่ห้องเพื่อนก่อน วันที่สองก็ออกไปหากันตั้งแต่เช้า ตั้งใจว่าวันนี้จะต้องหาให้ได้ เพราะอีกวันแฟนคุณแพรวต้องไปทำงานแล้ว ผ่านไปครึ่งวันก็ยังหาไม่ได้ แฟนคุณแพรวก็เริ่มกังวล ก็ปรึกษากันว่าถ้าตัดสินใจเอาหอพักที่แพงเกินไป จะไม่มีเงินเหลือสำรองไว้สำหรับซื้อของ หรือใช้จ่ายช่วงที่คุณแพรวยังไม่ผ่านช่วงทดลองงาน คุณแพรวเลยบอกให้แฟนแวะซื้อน้ำดื่มให้ใจเย็นๆที่ร้านขายของชำข้างหน้าก่อน แล้วค่อยไปหากันต่อ คุณป้าเจ้าของร้านเห็นก็เลยชวนคุย พอคุณป้ารู้ว่ากำลังหาหอพัก ป้าก็เลยบอกให้เข้าไปดูในซอยเล็กๆเยื้องกับร้าน ในนั้นมีหอพักอยู่ สามสี่ ที่ แต่คนไม่ค่อยเข้าไปกัน เพราะไม่ค่อยมีใครรู้ คุณแพรวกับแฟนขอบคุณป้า แล้วรีบขับรถเข้ามาในซอย ช่วงต้นซอยมีบ้านอยู่ สองสาม หลัง ถัดมาจะเป็นเหมือนที่ว่าง มีหญ้าขึ้นสองข้างทาง ทางเข้าเป็นป่ารกอยู่ประมาณเกือบหนึ่งกิโล พอเข้ามาก็เริ่มเห็นตึก มีหอพักอยู่ใกล้ๆกัน สามสี่ ตึก และมีบ้านคนประปราย คุณแพรวกับแฟนตัดสินใจไปถามตึกที่ใหม่ที่สุดก่อน ปรากฏว่าสู้ราคาไม่ไหว ก็ไปถามตึกอื่นๆ ซึ่งก็เต็ม ตึกสุดท้ายที่ไปถามบอกว่าอีกสองเดือนถึงจะว่าง คุณแพรวกับแฟนก็มองหน้ากัน คนดูแลตึกก็เลยบอกให้ลองเข้าไปถามตึกสุดซอย ขับเข้าไปอีกหน่อย มองจากตรงนี้ไปจะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆ ตึกโดนต้นไม้บังอยู่ ทั้งสองคนจึงรีบขับรถไป ทางไปแทบไม่มีบ้านคน ที่มีก็เหมือนจะเป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอยู่ พอไปถึงต้นไม้ใหญ่ แฟนก็ชี้ให้ดูตึกเก่าๆสามชั้นข้างหน้า แล้วเลี้ยวรถเข้าไป ซึ่งก็เห็นรถจอดอยู่ไม่กี่คัน หอพักข้างนอกดูโทรมมาก เป็นตึกสามชั้นสองตึกหันหน้าเข้าหากัน ถ้ามองจากที่จอดรถจะเห็นระเบียงทางเดินของแต่ละห้อง ยืนมองอยู่นาน ไม่รู้ว่าจะไปถามใคร ในจังหวะนั้นก็มีคนเดินออกมาจากตึกก็เลยถามเขา เขาบอกให้ไปเคาะห้องชั้นหนึ่งตรงหัวมุม แฟนคุณแพรวก็ไปเคาะ มีผู้ชายแก่ๆเปิดประตูออกมา ก็มาคุยกันและขอดูห้อง เขาก็เดินกระย่องกระแย่งไปเอากุญแจ แล้วพาไปดูห้อง ระหว่างเดินไปคุณแพรวก็สังเกตว่ามีห้องว่างเหลือค่อนข้างเยอะ คุณลุงคนนั้นก็พาไปดูห้องชั้นสอง พอดูเสร็จคุณแพรวกับแฟนก็คุยต่อรองเรื่องค่าประกันและมัดจำ ทางคุณลุงคนดูแลก็ตกลง คุณแพรวถามว่าห้องมุมด้านในสุดมีคนอยู่ไหม ถ้าไม่มีจะขอห้องนั้น เพราะอยากอยู่แบบเป็นส่วนตัว คุณลุงก็เหมือนพยายามเชียร์ห้องที่พามาดู แต่สุดท้ายเมื่อคุณแพรวยืนยันว่าจะเอาห้องนั้น คุณลุงก็ยอม ก็เลยจ่ายค่ามัดจำเอาไว้ แล้วสองคนก็กลับมาเก็บของที่ห้องเพื่อน เนื่องจากแฟนคุณแพรเพิ่งมาอยู่ไม่นาน ของใช้ก็มีไม่มาก ใช้เวลาเก็บของแป๊บเดียวก็เสร็จ ก็ล่ำลาเพื่อนแล้วไปแวะซื้อข้าวก่อน หลังจากนั้นก็รีบเข้าที่พักกันเลย เพราะมันใกล้จะค่ำแล้ว ตอนที่ขับรถไปเนี่ย ไฟกิ่งตรงถนนยังไม่เปิด เพราะเป็นเวลาโพเพ ซึ่งดูเปลี่ยวพอสมควรเลยล่ะ แต่ตอนนั้นตัดสินใจกันไปแล้ว วางเงินไปแล้วก็ไม่อยากคิดอะไรมาก พอถึงที่พักก็จัดเก็บของอาบน้ำพักผ่อน เพราะเหนื่อยกันมาสองวันเต็มๆ แฟนคุณแพรก็วางแผนว่าพรุ่งนี้แต่เช้าตรู่จะออกไปหาซื้อข้าวเช้าและข้าวกลางวันมาให้คุณแพรก่อน แล้วตัวเองค่อยออกไปทำงาน ส่วนข้าวเย็นค่อยไปทานด้วยกัน คืนนั้นต่างคนก็ต่างนอนหลับไปด้วยความเพลีย พอตอนเช้าคุณแพรกับแฟนก็ตื่นในเช้า ขับรถออกมาซื้ออาหาร กว่าจะขับถึงร้านอาหารร้านแรกก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะหอพักอยู่ในซอยลึก แฟนคุณแพรขับไปส่งคุณแพรกลับหอพัก อาบน้ำแล้วออกไปทำงาน คุณแพรก็เลยนั่งจดรายการของที่ต้องซื้อ โดยวางแผนด้วยว่าแถวนี้ออกไปหาอาหารยาก ก็จะซื้ออุปกรณ์มาทำอาหารทานเองซะเลย โดยจะซื้อที่จำเป็นและพอทำได้ก่อน ซึ่งจากนี้ไปอีกหนึ่งอาทิตย์ คุณแพรก็ต้องเริ่มงานใหม่แล้ว อาจต้องเก็บเงินไว้เพื่อจ่ายพวกค่าชุดยูนิฟอร์มต่างๆ จากนั้นก็ทำความสะอาดห้องไปเรื่อยๆ ทานข้าวแล้วก็รอจนถึงเย็น แฟนก็มารับไปทานข้าวกับซื้อของ คุณแพรวขอแฟนซื้อหม้อหุงข้าวเล็กๆหนึ่งใบ พวกข้าวสารและอาหารแห้ง พอซื้อของเสร็จก็กลับที่พัก วันนี้ตอนกลับเป็นช่วงที่มืดแล้ว บริเวณจุดที่ไม่มีบ้านคนเนี่ยไฟถนนจะเปิดแบบดวงเว้นดวง บางดวงก็กระพริบติดๆดับๆดูแล้วหวังเวงมาก อยู่ดีๆคุณแพรก็รู้สึกขนลุกวาบก็เลยก้มหน้าซ้อนมอเตอร์ไซค์เอามือกอดเอวแฟนเอาไว้ ตอนที่มอเตอร์ไซค์ขับผ่านต้นไม้ต้นใหญ่แล้วก้มหน้าไปด้วย คุณแพรเห็นเหมือนขาคน ลักษณะคือกำลังเดินอยู่และแฟนขับรถผ่าน คุณแพรเลยเงยหน้าขึ้นมาเพื่อหันกลับไปดูว่าใครมาเดินมืดๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะที่เห็นนั้นกลับไม่ใช่ขาคน แต่เป็นขาตั้งศาลพระภูมิที่อยู่หลังต้นไม้ คือตอนขับมาเนี่ยถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็น ต้องขับเลยมาแล้วหันหลังกลับไปมองถึงจะเห็น ในตอนนั้นคุณแพรวก็อึ้ง เพราะเมื่อกี้มั่นใจว่าเห็นเป็นขาคน เห็นรองเท้าและเห็นว่ากำลังเดิน แต่ก็ไม่อยากคิดอะไรมากก็เลยไม่ได้เล่าอะไรให้แฟนฟัง พอถึงที่พักก็เดินขึ้นห้อง หอบของพลุงพลังกันทั้งคู่ พอถึงหน้าห้องแฟนคุณแพรวก็เอาของวางไว้ที่พื้นเพื่อเอามือล้วงหากุญแจเปิดห้อง ระหว่างที่แฟนกำลังหากุญแจ คุณแพรวได้ยินเสียงประตูห้องของตึกฝั่งตรงข้ามเปิดออกมา พอคุณแพรวได้ยินเสียงนั้นก็หันไปดู เห็นประตูเปิดแง้มอยู่แต่ว่าไม่มีคนเดินออกมา ในห้องก็ไม่เปิดไฟ ก็ยืนมองอยู่นานเกือบนาที จนแฟนไขกุญแจเข้าห้องได้คุณแพรวก็เลยไม่ได้สนใจ อยู่กันมาก็ปกติดี จนถึงวันที่คุณแพรวต้องไปทำงาน คุณแพรวก็ตื่นแต่เช้าให้แฟนไปส่งทำงาน พอตอนเย็นแฟนก็มารับกลับ เป็นแบบนี้อยู่ประมาณสองอาทิตย์แฟนก็มาบอกว่าโรงงานที่แฟนทำอยู่ขยายการผลิต สี่เดือนต่อจากนี้ต้องผลัดกันเข้ากะ โดยเข้ากะกลางวันสองอาทิตย์แล้วเปลี่ยนเป็นกะกลางคืนสองอาทิตย์ แฟนก็เลยวางแผนว่าจะผ่อนตู้เย็นไว้ที่ห้อง จะได้ทำอาหารสะดวกขึ้น ส่วนแฟนช่วงที่เข้ากะกลางคืนจะเอามอเตอร์ไซค์ให้คุณแพรวใช้ ตอนเย็นก็จะให้คุณแพรวขับไปส่ง และตอนเช้าจะวานเพื่อนให้มาส่งที่หอพัก ก็ตกลงกันตามนั้น ทีนี้เนี่ย พอแฟนคุณแพรวไปสั่งตู้เย็นให้มาส่ง ของก็มาส่งวันเสาร์ คนส่งของก็โทรมาถามทาง แฟนก็พยายามบอก แต่ด้วยความที่ไม่ใช่คนพื้นที่ทำให้สื่อสารกันลำบาก แฟนคุณแพรวก็เลยนัดเจอคนส่งของแถวร้านของชำ แล้วจะขับนำเข้ามา แต่ตอนมาถึงหอพัก หัวหน้าแฟนโทรว่ามีงานด่วน แฟนคุณแพรวก็อธิบายลักษณะของห้อง ให้คนส่งของขึ้นไป ส่วนตัวเองก็ยืนคุยโทรศัพท์เคลียร์งาน ยืนไปสักพักก็เห็นคนส่งของยกตู้เย็นลงมา จึงวางสายแล้วเดินไปถามว่ายกกลับลงมาทำไม ช่างก็โวยวายกันใหญ่ บอกว่าแฟนคุณแพรวอธิบายห้องผิด ห้องอยู่อีกตึกหนึ่งต้องขึ้นอีกทาง แฟนคุณแพรวก็หงุดหงิด เพราะอธิบายถูกแล้ว คนส่งของก็บอกว่าก็ขึ้นไปแล้ว แต่แฟนพี่เขากวักมือเรียกให้ไปอีกตึกหนึ่งฝั่งตรงข้าม คนส่งของก็ช่วยกันยกไปบ่นไป พอถึงหน้าห้องก็เคาะประตู คุณแพรวก็มาเปิด คนส่งของก็มองหน้ากันเลิกลัก บอกไม่ใช่คนนี้ คนที่โบกมือเนี่ยอยู่ห้องตึกฝั่งตรงข้าม พอมองไปที่ห้องนั้นก็เห็นประตูปิดสนิท ทั้งสองคนก็เลยรีบเอาของส่งแล้วรีบลนลานกลับออกไป ตอนนั้นคุณแพรวนึกโมโหห้องฝั่งตรงข้ามว่ามาทึกทักว่าเป็นของตัวเองได้ยังไง แต่แฟนบอกว่าคงเข้าใจผิดแหละ จนวันที่แฟนคุณแพรวเข้ากะวันแรก แฟนก็ไปรับคุณแพรวที่ทำงาน ไปทานข้าว แล้วคุณแพรวก็ไปส่งแฟน พอร่ำลากันเสร็จ คุณแพรวขับรถกลับ พอถึงหอพักทำกับข้าวใส่ตู้เย็นแล้วก็อาบน้ำเตรียมนอน ก่อนนอนก็โทรหาแฟน คุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดไฟนอน นอนหลับไปสักพักก็รู้สึกปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำ ง่วงก็ง่วงแต่ก็ต้องลุกมาฉี่ เดินสลึมสลือไปเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียงข้างห้องเหมือนลากเก้าอี้ เสียงเดินไปเดินมา บางครั้งก็เสียงเหมือนเอาเก้าอี้มาพิงผนัง แล้วเก้าอี้โยกโดนผนัง แต่เสียงไม่ได้ดังมาก แต่มันดังขึ้นเรื่อยๆ คุณแพรวก็ไม่สนใจ นอนต่อจนถึงเช้า และตอนที่ออกไปทำงาน กำลังจะปิดประตูห้องก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ตัวเองเนี่ยอยู่ห้องมุมสุด และเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนมาจากผนังฝั่งที่ไม่มีห้อง เมื่อคืนคงงัวเงียก็เลยไม่ได้ฉุกคิด คุณแพรวเริ่มรู้สึกว่าแปลกๆ แต่เพราะต้องรีบไปทำงานก็เลยล็อกห้องและขับรถออกไป พอเลิกงานก็เลยมาเล่าให้แฟนฟัง แฟนก็หาว่าฝันมั่งคิดมากมั่ง จนคุณแพรวเลิกพูด วันนั้นก็ไปส่งแฟนเหมือนเดิม ตอนกลับหอพัก ระหว่างที่กำลังไขกุญแจเข้าห้อง คุณแพรวเงยหน้าขึ้นมาเจอผู้หญิงห้องฝั่งตรงข้าม ซึ่งกำลังยืนหันหลังให้ พอคุณแพรวเข้าห้องได้ผู้หญิงคนนั้นก็ยังยืนนิ่งอยู่หน้าห้องตัวเอง คุณแพรวยังโมโหเรื่องตู้เย็นอยู่ก็เลยไม่ได้สนใจ แต่พอเข้าห้องพักก็ยังแอบห่วงว่าหรือเขาจะลืมกุญแจก็เลยเข้าห้องไม่ได้ พอแง้มประตูออกไปดูก็ยังเจอยืนที่เดิม คุณแพรวก็เลยถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม แต่เขาก็ไม่หันมาตอบ คุณแพรวเลยโมโหไปอีกว่าเสียมารยาทจัง อุตส่าห์อยากช่วย ก็เลยไม่สนใจทำธุระและเข้านอน ทีนี้เนี่ย ในคืนนั้นคุณแพรวฝัน ในฝันคือนอนบนเตียงเหมือนนอนหลับ แล้วมีคนมาเคาะประตูห้อง ปังปังปัง ในความฝันตอนนั้นคุณแพรวก็ตื่น และก็มีเสียงเคาะดังอีกครั้ง คุณแพรวเข้าใจว่าแฟนกลับมาก็เลยลุกไปเปิดประตูให้ แต่พอเปิดไปก็ไม่เจอใครก็เลยชะโงกหัวไปดูข้างนอก แต่ก็ยังไม่เห็นใครอีก พอปิดประตูหันหลังจะกลับเข้ามา ปัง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  มีเสียงเคาะดังขึ้นอีกแล้ว คุณแพรก็หงุดหงิด กระชากประตูเปิด แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่หน้าห้อง แต่เห็นผู้หญิงห้องตรงข้ามยืนอยู่ คุณแพรมองไปก็เห็นว่าใส่ชุดเดียวกับที่เห็นตอนเย็นแต่สวมหมวกยืนหันหลังให้ พอเพ่งดูดีๆรู้สึกว่าหมวกมันแปลกๆในจังหวะนั้นเขาค่อยๆบิดคอหันหัวมาช้าๆคุณแพรวยืนมองแล้วกรี๊ดสุดเสียง เพราะหัวที่หันมานั้นไม่ใช่หัวคน แต่เป็นหัวหมา ร่างนั้นยกมือขึ้นมาแล้วชี้มาที่คุณแพรว หัวหมานั้นก็อ้าปากจนเห็นเขี้ยว แล้วก็มีเสียงเหมือนฟ้าผ่าดังมาก คุณแพรวก็สะดุ้งตื่น ปัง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  มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ตอนนั้นคุณแพรวแทบช็อกเพราะเสียงเคาะเหมือนในฝันเลย ก็นั่งกอดเข่าอยู่บนเตียง กลัวก็กลัวน้ำตาก็จะไหล แพรวเปิดประตูให้เขาหน่อย ตอนนั้นก็จำได้ว่าเป็นเสียงแฟน ก็รีบวิ่งไปเปิดแล้วกอดแฟนร้องไห้ด้วยความกลัว แฟนก็ปลอบใจว่าคิดมากก็เลยเก็บไปฝัน แต่เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวพาไปไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ เพราะตั้งแต่เข้ามาอยู่ยังไม่ได้ไปจุดธูปบอกกล่าว เขาอาจจะมาเตือนก็ได้ วันนั้นก็เลยจะไปซื้อพวกน้ำแดงของหวานผลไม้ชุดเล็กๆมาไหว้ศาลพระภูมิที่หอ แต่ว่าไม่รู้นึกยังไง ดันนึกถึงศาลที่ต้นไม้ใหญ่ ก็เลยซื้อมาสองชุดแล้วเอาไปวางง่ายๆไหว้และอธิษฐานในใจ จากนั้นก็สบายใจขึ้น หลังจากนั้นก็ไม่เจออะไร จนวันหนึ่ง จำได้ว่าเป็นวันเสาร์เพราะแฟนคุณแพรวอยู่ด้วย ห้องคุณแพรวเปิดเข้ามาก็จะเป็นเตียงด้านซ้ายตรงกับประตูห้องคือประตูออกระเบียง ปกติก็เอาไว้ตากผ้า แล้วก็ทำอาหาร ห้องน้ำอยู่ปลายเตียง ในวันนั้นเนื่องจากเป็นวันหยุดคุณแพรวก็เลยตื่นสาย ตอนตื่นขึ้นมาคุณแพรวก็ลืมตามองผ่านหน้าต่าง เห็นแฟนยืนอยู่ตรงระเบียง ก็เข้าใจว่าแฟนออกไปสูบบุหรี่ มองอยู่นานแฟนก็ไม่เข้ามา คุณแพรวปวดฉี่ก็เลยจะลุกไปเข้าห้องน้ำ พอจะบิดลูกบิดประตูห้องน้ำก็เห็นว่าล็อกอยู่ แล้วมีเสียงแฟนดังออกมาว่าอยู่ในห้องน้ำทีนี้เนี่ยคุณแพรวรู้สึกขนลุกวาบเลย ทุบประตูแล้วนั่งลงตรงหน้าห้องน้ำ แฟนก็รีบออกมาดู พอเล่าให้แฟนฟังก็เลยยื่นคำขาดว่าจะไม่อยู่แล้ว กลัวมาก เพราะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งแฟนก็ต้องเข้ากะกลางคืนแล้วเขาจะอยู่ยังไง ขนาดกลางวันแสกๆยังเจอ แฟนก็พยายามปลอบว่าตอนนี้ต้องอดทน เพราะค่าประกันที่จ่ายไปจะไม่ได้คืน ถ้าไปหอใหม่ก็ต้องจ่ายค่าประกันอีก ตอนนี้เราไม่กินแค่เดือนชนเดือน น่าจะอีกสักพักหนึ่งถึงจะขยับขยายได้ คุณแพรวก็เลยยอมทนอยู่ไปก่อน จากนั้นมาก็อยู่กันมาเรื่อยๆ มีเรื่องแปลกๆบ้างแต่ไม่ได้น่ากลัว อย่างเช่นบางวันก็ได้ยินเสียงหมาเห่าฝูงใหญ่ ตอนขับรถผ่านต้นไม้ใหญ่ พอเร่งเครื่องหนีแล้วมองกระจกข้างก็ไม่เห็นว่ามีอะไร เสียงหมาบางทีก็มาเห่าหลังหอพัก ตรงด้านล่างระเบียงหลังห้อง พอชะโงกไปดูก็ไม่เจออะไร บางวันก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเป็นกลุ่มใหญ่ พอเงี่ยหูฟังก็จับใจความไม่ได้ แล้วเสียงก็เงียบไปเอง เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆจนคุณแพรวเริ่มชินแต่ก็ไม่สนใจแล้ว แฟนเข้ากะกลางคืนก็หมั่นโทรมาหา จนทำให้คุณแพรวเริ่มสบายใจขึ้นบ้าง จนมาถึงช่วงที่แฟนคุณแพรวกลับมาอยู่กะกลางวันอีกรอบ วันแรกที่เปลี่ยนกะ แฟนก็ยังปรับตัวเรื่องเวลาไม่ได้ ในวันนั้นก็ดึกแล้ว คุณแพรวนอนหลับบนเตียง ส่วนแฟนก็นั่งเล่นโทรศัพท์ข้างๆเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่คุณแพรวตื่นขึ้นมาเพราะเสียงครวญคราง คุณแพรวค่อยๆลืมตาขึ้น เห็นแฟนนอนอยู่ที่พื้นข้างล่างเตียง แล้วมีร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนคล่อมแฟนอยู่ ลักษณะเป็นผู้หญิงผมเผ้ายาวลุงลังปลกหน้า สวมชุดนอนกระโปรงสีหม่นๆเก่าๆคุณแพรวเห็นดังนั้นก็ตกใจ จะกรี๊ดแต่ก็ไม่มีเสียงร้องออกมา จะขยับตัวก็ทำไม่ได้ ก็เลยคิดว่ากำลังโดนผีอำแน่ๆร่างที่ยืนค่อมตัวแฟนอยู่นั้น ครางเหมือนเจ็บปวดมากๆตัวเกร็งบิดไปมามือก็กำแน่น คุณแพรวกลัวมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนร่างถูกตึงไว้กับเตียงและถูกบังคับให้มอง จึงหลับตาและสวดมนต์แบบผิดๆถูกๆแต่ยิ่งสวดเสียงครวญครางก็ยิ่งดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนมีลมหายใจพ่นใกล้ๆหูแล้วก็พูดมาว่า ช่วยด้วย ทรมานจังเลย คุณแพรวหลับตาปี กลัวจนแทบหมดสติ แต่แล้วเสียงก็เงียบหายไป ก็เลยตัดสินใจค่อยๆลืมตาขึ้น และนั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดมาก เพราะคุณแพรวเห็นร่างนั้นยังยืนคล่อมร่างแฟนอยู่ ซึ่งอยู่ในลักษณะย่อตัวเล็กน้อย พอร่างนั้นรู้ว่าคุณแพรวกำลังมอง ร่างนั้นก็กรีดสุดเสียงเหมือนกำลังเบ่ง เสียงกรีดยาวดังเข้าไปถึงแก้วหู จนกระทั่งมีสิ่งหนึ่งหล่นพรวดออกมาจากหว่างขา คุณแพรวก็ตาค้าง เห็นกองเลือดสีคล้ำทะลักเต็มขาแฟน ร่างนั้นยืนหอบ แล้วก้มลงโกยกองเลือดนั้นขึ้นมา จังหวะนั้นคุณแพรวถึงรู้ว่านั่นไม่ใช่ก้อนเลือด แต่มันคือกองของลำไส้ และร่างนั้นก็หันมายิ้ม เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกที่สุดที่คุณแพรวเคยเห็น จากนั้นก็ค่อยๆยื่นมือมาหาคุณแพรว คุณแพรวทนไม่ไหว พยายามรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มี ดิ้นสุดพลังและกรีดร้องจนหลุดจากภวังค์นั้น และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แฟนคุณแพรวเขย่าตัวคุณแพรวให้ตื่น เพราะเห็นคุณแพรวละเมอเหมือนฝันร้าย พอได้สติว่าฝันไปคุณแพรวก็ร้องไห้โฮทันที บอกแฟนว่าไม่ไหวแล้วต้องย้ายออกแล้ว แฟนเห็นท่าทางจริงจังของคุณแพรวก็เลยสัญญาว่าจะลองไปคุยเรื่องค่าประกันคนดูแลหอพักดู ในวันที่คุณแพรวไปทำงานวันนั้นก็เหนื่อยมาก เพราะเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน เพื่อนร่วมงานก็มาถามไถ่ คุณแพรวก็ตัดใจเล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง ทุกคนทำท่าเหมือนไม่เชื่อ และคิดว่าคุณแพรวน่าจะขี้กลัวอยู่ก่อนแล้ว แต่ว่ามีน้องคนหนึ่ง ชื่อน้องทิพย์ บอกคุณแพรวว่าเมื่อก่อนเนี่ยทิพย์เคยอยู่ตรงปากซอยก่อนถึงร้านของชำ เคยได้ยินคนแถวนั้นพูดกันว่า ในซอยนั้นเนี่ยมีเรื่องบ่อยมาก ที่เป็นข่าวดังก็เมื่อปีกลาย มีแท็กซี่ลวงผู้หญิงไปข่มขืนแล้วฆ่าทิ้ง แต่ไม่รู้ว่าจุดไหน แถวนั้นจะมีบ้านร้างอยู่เยอะ พวกขี้ยาก็ชอบไปมั่วสุม บางครั้งเสพยาจนตาย เพื่อนก็ทิ้งศพหนี กว่าจะมาเจอศพก็เจอแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วก็มี พอคุณแพรวได้ฟัง ตอนเย็นก็เลยแวะไปที่ร้านขายของชำ ถามป้าเจ้าของร้านว่ามีอะไรไหม เขาก็บอกว่าในซอยนั้นไม่มีอะไรหรอก ไม่เคยเห็นหรือว่าเจออะไรแปลกๆ พอไม่ได้ข้อมูลอะไร คุณแพรวกับแฟนก็เลยกลับหอเพื่อที่จะคุยเรื่องค่าประกันหอพักกับคนดูแลหอ พอถึงหอพักก็ไปเคาะห้องเดิมที่เคยเคาะ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ รออยู่นานจนมีคนเดินผ่านเข้ามา ก็ถามเขาว่าคุณลุงคุณดูแลหออยู่ห้องนี้ไหม เขาก็บอกว่าถ้ากลางวันแกอยู่ห้องนี้แหละ แต่พอสี่โมงกว่าแกจะกลับไปนอนบ้านแกตรงปากซอย แกไม่เคยนอนค้างที่นี่เลย ถ้ามีอะไรก็ไปหาแกตรงปากซอยได้ แล้วเขาก็บอกแผนที่ให้ พอดีว่าเย็นนั้นคุณแพรกับแฟนก็เหนื่อยกันมาก ก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยแวะไปคุย ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่อีก สองสาม คืน เพราะคงต้องรอวันหยุดถึงจะมีเวลาไปหาที่พักใหม่ คืนนั้นก็เข้านอนกันแต่หัววัน ก่อนนอนคุณแพรก็ดูปฏิทิน พอเห็นว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระ ก็คุยกับแฟนว่าตอนเช้าเนี่ยจะตื่นแต่เช้าหน่อย อยากใส่บาตรทำบุญ พอคุยกันเสร็จก็นอน นอนหลับสนิทมาก แต่ก็ต้องตื่นเพราะแฟนมาสะกิด คุณแพรก็งัวเงียกึ่งลุกกึ่งนั่ง ถามว่ามีอะไร แฟนก็เอามือปิดปากคุณแพรว พอทุกอย่างเงียบ คุณแพรวจึงได้ยินเสียง เป็นเสียงเหมือนคนเดิน แต่เสียงเดินจังหวะแปลกๆ เหมือนคนขากระเพกแล้วลากขา ด้วยความที่หอพักหันหน้าเข้าหากัน เสียงจึงดังก้องและสะท้อน จนบอกไม่ได้ว่าเสียงมาจากตรงไหน แฟนกระซิบบอกคุณแพรว่า ได้ยินเดินไปเดินมาสักพักแล้ว คุณแพรฟังแล้วก็รู้สึกขนลุก เพราะคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องปกติ ดูเวลาแล้วตีสองครึ่ง ก็เลยเอาหูแนบกับผนังระเบียงหน้าห้อง แฟนก็ทำเหมือนกัน สิ่งที่ได้ยินเล่นเอาขนลุกซู่ เสียงเดินลากหยุดกึก แล้วเดินต่อ แต่เสียงใกล้เข้ามาทางห้องคุณแพรว เพราะมีจังหวะเหมือนเอามือเกาะผนังแล้วลากมือมาเรื่อยๆ สองคนมองหน้ากันตื่นเต็มที่ เหงื่อที่หน้ากับมือออกจนชุ่มไปหมด ทั้งสองคนก็ลุ้น จนมั่นใจว่าเสียงเดินมาทางนี้แน่ๆ เพราะได้ยินเสียงมือคูดผนัง คุณแพรวกลัวจนน้ำตาไหลออกมา แฟนก็เหมือนเข้าใจ ก็รีบๆเอาตัวเคลื่อนไปเบาๆ แล้วพิงดันประตูไว้ คุณแพรวมองผ่านความมืด พอมั่นใจว่าประตูลงกลอนแล้ว ก็เป็นเวลาเดียวกันที่เสียงนั้นอยู่ตรงหน้าประตูห้องพอดี แฟนคุณแพรวนั่งพิงประตูเงียบๆ เอาตัวดันประตูไว้ จากนั้นก็มีเสียงเหมือนเอามือลากจนทั่วประตู ในตอนนั้นก็มีเสียงครางเบาๆดังเข้ามา บวกกับเสียงมือที่สำรวจประตู คุณแพรวร้องไห้ เอามืออุดปากตัวเองไว้ไม่ให้มีเสียง สักพักหนึ่งก็มีเสียงลากขาและไต่ผนังค่อยๆไกลออกไป พอเสียงเงียบไปคุณแพรวกระโดดไปเปิดไฟในห้องทันที ส่วนแฟนนั่งตัวสั่นกึกๆอยู่ตรงหน้าประตู ทำหน้าเหมือนไม่น่าเชื่อกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตั้งแต่คุณแพรวมาอยู่ที่นี่ นี่เป็นครั้งแรกที่แฟนเจออย่างจังแบบนี้และเจอพร้อมกัน ทั้งสองคนไม่กล้านอนต่อ กลับช่วยกันเก็บของรวมกันไว้เตรียมตัวจะย้ายออก จนตอนเช้าก็พากันออกมาใส่บาตรแล้วก็แวะไปหาคนที่ดูแลหอที่บ้าน คุยอยู่นาน คนดูแลบอกว่าเงินประกันเจ้าของหอเขาไม่คืนหรอก ถามกันมาหลายรายแล้วเขาไม่เคยคืนใคร คุณแพรวมองหน้าแฟนประมาณว่า อือหือคงเจอกันมาหลายรายแล้ว แฟนคุณแพรวก็เลยตัดสินใจทิ้งค่าประกัน เพราะถ้าทนอยู่ต่อก็ต้องแย่แน่ๆก่อนกลับคุณแพรวเลยบอกคนดูแลว่า ลุงน่าจะนอนค้างที่หอพักนะ เผื่อว่าใครลืมกุญแจหรือมีปัญหาอะไรจะได้ติดต่อสะดวก ผู้หญิงห้องตรงข้ามหนูลืมกุญแจบ่อยมาก คนดูแลหอพักก็ทำหน้าตกใจแล้วบอกคุณแพรวว่า ห้องตรงข้ามหนูน่ะไม่มีคนอยู่นะ ตึกนั้นน่ะมีคนอยู่แค่ชั้นหนึ่ง ชั้นสองชั้นสามว่างทุกห้องเลย คุณแพรวมองหน้าแฟนแล้วรู้เลยว่าที่เจอนั้นน่าจะไม่ใช่คนแล้ว ขณะที่กำลังยืนอึ้งกัน คุณลุงก็พูดขึ้นมาว่า ไหนๆก็จะย้ายออกแล้วลุงเล่าให้ฟังเลยละกัน เมื่อก่อนเนี่ย ห้องตรงข้ามน้องเป็นสาวแก่ ทำงานโรงงานนี่แหละ บ้านแกอยู่ต่างจังหวัดก็เลยมาเช่าหออยู่ อยู่ได้หลายปีวันหนึ่งก็พาผู้ชายรุ่นน้องมาอยู่ด้วย บอกว่าเป็นแฟน ผู้หญิงก็เหมือนเพิ่งเคยมีแฟนคนแรก เพราะหึงหวง และต้องการให้ผู้ชายอยู่ในสายตาตลอด นานไปผู้ชายคงเบื่อ เห็นทะเลาะกันไม่เว้นวัน ทีนี้เนี่ยไม่รู้ยังไง คงละแค่ละคายว่าแฟนนอกใจ เพราะวันนั้นแฟนแกจะเข้ากลางคืน กลางวันก็เลยนอนอยู่ที่หอพัก แกหลอกแฟนว่าจะทำโอที แต่แอบกลับมาก่อนแล้วมาเจอแฟนเอาผู้หญิงมานอนในห้อง คนที่อยู่ห้องตรงข้ามบอกว่า เห็นแกยืนมองประตูอยู่นานสองนานแล้วก็เดินหายไป ตอนแรกก็นึกว่าแกลืมกุญแจห้องก็เลยมาตามหาลุง แต่ไม่ใช่ แกเดินไปหลังหอพัก และเอาเข็มขัดไปแขวนคอตาย ตายอยู่ตรงนั้นเกือบวันถึงจะมีคนไปเจอ ส่วนไอ้ผู้ชายเนี่ย พอมันรู้มันก็หนีไปเลย ข้าวของอะไรก็ยังอยู่ ญาติพี่น้องก็ไม่มาเก็บไปสักที พอได้ยินแบบนี้สองคนก็โทรลางานทันทีเพื่อหาหอพักใหม่ แล้วรีบไปเก็บของมาย้ายออกภายในวันนั้นเลย จนถึงวันนี้แม้จะรู้เรื่องผู้หญิงห้องตรงข้ามแล้ว แต่เรื่องอื่นๆก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่เจอนั้นคืออะไร พอย้ายมาหอใหม่ สิ่งแรกที่ทำก็คือไหว้เจ้าที่เพื่อบอกกล่าวขออนุญาต และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ